ต่าย สายธารฟาดกลับแซน หลังบอกกู้ภัยมาช้า บอกเลยว่าจี๊ดมาก จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญสูญเสียนักแสดงมากความสามารถเบอร์ต้นๆ อย่างแตงโม นิดา จากเหตุการณ์ตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ต่อมาพบร่างไร้วิญญาณในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ โดยเรื่องนี้ครอบครัวคนดังในวงการบันเทิง และชาวเน็ตต่างมีข้อสงสัยมากมายและในวันนี้ทางด้านแซน ผู้ที่บอกว่าตนนั้นเห็นจังหวะแตงโมตกเรือ คือช่วงที่แตงโมกำลังถ่ายเบา จับขาของตนไว้ทั้งสองข้าง ขณะนอนเล่นโทรศัพท์ แต่ดันตกลงไปขณะลุกขึ้น ตนก็รีบบอกให้เพื่อนๆทราบทันที เมื่อถึงจังหวะที่แจ้งกู้ภัยแล้ว เห็นว่าตนเหวี่ยงกู้ภัยนั้นคือโมโห กู้ภัยบอกไม่มีข้อมูล ก็งงว่าทำไมไม่มีข้อมูล ก็โทรเกินสามรอบ มีหลักฐานนะคะ ไม่ใช่พูดลอยๆ พร้อมทั้งบอกว่ากว่าจะมาถึงก็ใช้เวลานานมาก ทางด้านกระติกก็ย้ำว่านานค่ะ นานจริงๆ และล่าสุดต่าย สายธารนิยมการ นักแสดงสาว และมีหน้าที่เป็นจิตอาสากู้ภัยด้วย และได้ช่วยค้นหาร่างแตงโม ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ฟาดกลับหลังได้ยินคำสัมภาษณ์จากแซนว่าเจ้าหน้าที่มาช้า โดยโพสต์ว่าโทษกู้ภัยแต่ไม่เคยโทษตัวเอง ทำอย่างกับเราเป็นลูกเมียน้อย ใครโกหกใครคิดไม่ดี ขอให้พระลงโทษพวกเธออย่างหนัก ต่อมาได้โพสต์คลิปขณะแซนได้สัมภาษณ์ พร้อมโพสต์ข้อความว่าการสนทนาสรุปสั้นๆแบบได้ใจความมาให้นะคะ แซนบอกว่ากู้ภัยมาช้า เน้นด้วยว่ามาช้ามากๆ โทรหลายรอบมีหลักฐานด้วย ปล.กู้ภัยเวลาออกเหตุ เขามีแจ้งเวลาเข็มไมค์กับทางศูนย์วิทยุพระนครนะคะ กู้ภัยบอกว่าผมไปถึงก็สอบถามข้อมูลตามขั้นตอน แต่เขาก็ไม่บอกรายละเอียดอะไร แถมยังถามผมด้วยถ้อยคำสุภาพว่ามาทำเหี้ยอะไร อืม พี่ขอพูดได้ไหม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม